มะขามเทศครับผม ต้นน้อยนิดตรงนี้นะครับ แต่สามารถสร้างมูลค่าได้หลายร้อยบาทกันเลยนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะ นี่นะครับ มะขามเทศ ตัวนี้ยังไม่สุกนะครับ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ก็ถ้าใครมีก็สามารถสร้างมูลค่าได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ นี่นะครับมะขามเทศ ซึ่งถ้าไปซื้อกินก็โลละ8โลละ90 บาทนะครับ ซึ่งถ้ามีขายเองนะครับ ก็ได้ทั้งกินได้ทั้งขายนะครับมะขามเทศนะครับก็ปลูกแบบผสมผสานไปนะครับ นี่มีการตอนกิ่งเรียบร้อยนะครับ นี่มีฝักด้วย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ย้อนแสงสอยมากินครับนั่นแหละต้นไม้ก็อย่ามองข้ามนะครับมะขามเทศก็เป็นพืชเป็นผลไม้นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีความหวานมันอร่อยนะครับ ก็ควรปลูกติดบ้านไว้บ้างนะครับ สักต้นสองต้นนะครับ ถ้ามีพื้นที่ในการปลูกนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ สามารถกินเองได้นะครับหมุน มันไม่มีอันนั้นหรือเปล่าเอาฟาดมาให้ได้ครับในส่วนของตรงนี้ก็นะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกมะขามเทศที่มันสวยๆพร้อมกินมีไหมครับเราลองดูตรงนี้นะครับเจอแล้วครับผม นี่มะขามเทศนะครับ สวยๆเลย สีสันน่ารับประทานนะครับ มีรสชาติ นี่ครับ ออกหวานหวานมันๆ อร่อยมาก ไหน อันนี้กำลังจะสวย อ่ะ เรากินดู อ่ะ โอเคครับ EP นี้ก็มะขามเทศ เป็นกำลังใจให้กับชาวเกษตร สวนย่าสาย เกษตรเมืองย่าโม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ